กลับมาพบกับรายการเล่าเรื่องอสังหากันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมโครงการทาวน์โฮม 2 ชั้นสไตล์ Modern ดีไซน์เรียบหรู ซึ่งมีราคาเริ่มต้นอยู่เพียง 1.99 ล้านบาท ตัวโครงการจะมีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ ตัวโครงการนี้นะครับมีชื่อว่าโครงการอุ่นบางนากม 26 เป็นโครงการบ้านทาวน์โฮม 2 ชั้นสไตล์ Modern ตั้งอยู่ติดกับถนนปานาวิถี เชื่อมถนนบางนาตราด ซึ่งถูกบริหารโครงการโดยบริษัท Color Development ตัวโครงการนะครับมีเนื้อที่โครงการอยู่ที่ 25 ไร่เศษๆตั้งอยู่ติดกับถนนปานาวิถีนะครับซึ่งสามารถเชื่อมตรงออกไปสู่ตรงถนนบางนาตราดช่วงกิโลเมตร 26 ห่างออกไป 5 กิโลเมตรได้นะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกใกล้ๆนะครับหรือว่าสถานที่สำคัญนะครับก็จะมีอย่างโรงพยาบาลบางบ่อห่างอยู่ที่ 3.7 กิโลเมตร มีมหาลัยอัสสัมชัญห่างไป 13.5 กิโลเมตร และก็ตัวเมกะบางนาห่างไปอยู่ที่ 23.9 กิโลเมตร ซึ่งเป็นทำเลที่ถือว่าอยู่ชานเมืองนะครับอยู่ใกล้บริเวณนิคมอุตสาหกรรมหลายๆแห่ง แล้วก็ต้องใช้การสัญจรด้วยรถยนต์เป็นหลัก โดยตัวโครงการนี้นะครับมาภายใต้คอนเซปต์การออกแบบบ้านที่อยู่แล้วอุ่นใจ ซึ่งตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินโครงการทั้งหมด 25 ไร่เศษๆนะครับมีจำนวนยูนิตทั้งหมด 267 ยูนิต มีราคาเริ่มต้นเปิดตัวอยู่ที่ 1.99 ล้านบาท โดยตัวบ้านโครงการนะครับมีแบ่งออกมาทั้งหมด 3 type type แรกคือบ้านละมุน เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้น หน้ากว้าง 5.7 เมตร มีเนื้อที่ดินโครงการมาตรฐานอยู่ที่ 18.53 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 109 ตารางเมตรนะครับ แบ่งฟังก์ชันออกมาเป็น 3 ห้องนอน 1 ห้องอเนกประสงค์ 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1.99 ล้านบาท เป็นตัวท้ายที่เล็กที่สุดนะครับ ส่วนท้ายที่2นะครับมีชื่อว่าบ้านไออุ่น เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นเช่นกัน หน้ากว้าง 5.7 เมตร ที่ดินมาตรฐานจะใหญ่ขึ้นหน่อยอยู่ที่ 21.38 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 132 ตารางเมตร แบ่งฟังก์ชันออกมาเป็น 3 ห้องนอน 1 ห้องอเนกประสงค์ 3 ห้องน้ำ และ 2 ที่จอดรถ ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 2.77 ล้านบาท ซึ่งตัวบ้านไออุ่นจะมีขนาดพื้นที่ดินกว้างกว่า แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยมากกว่าตัวบ้านละมุนท้ายแรกนะครับ และท้ายสุดท้ายนะครับคือท้ายใหญ่ที่สุดนะครับคือบ้านรื่นรม เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นเช่นกัน หน้ากว้างจะกว้างขึ้นเป็น 7.7 เมตร ที่ดินมาตรฐานจะเพิ่มขึ้นเป็น 28.8 ตารางวา และพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 172 ตารางเมตร แบ่งฟังก์ชันออกมาเป็น 3 ห้องนอน 1 ห้องอเนกประสงค์ 3 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 3.78 ล้านบาท ส่วนตัวความสูงฝ้าเพดานนะครับ ทั้งชั้น 1 ชั้น 2 ความสูงจะอยู่ที่ 2.8 เมตร ซึ่งตัวโครงการนะครับ บ้านทั้ง 3 type ถูกออกแบบมาในสไตล์ Modern โดดเด่นด้วยการใช้ facade หน้าบ้านที่ตกแต่งอย่างเป็นเอกลักษณ์และมีลูกเล่นนะครับ ถูกคุมสีโทนด้วย earth tone นะครับ เป็นสีไม้ สีธรรมชาตินะครับทำให้ดูเรียบง่ายและก็ดูลงตัว ตัวโครงการมีตัว Facility มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอาคารคลับเฮาส์2ชั้น ซึ่งมาพร้อมกับตัวฟังก์ชันสวนหย่อมนะครับที่สามารถออกมาเดินเล่นสูดอากาศได้ นอกจากนั้นนะครับยังมีเป็น playground นะครับที่สามารถให้เด็กมาเล่นได้นะครับ ตัวอาคารคลับเฮาส์นะครับก็จะประกอบไปด้วยตัวสระว่ายน้ำระบบเกลือนะครับเป็นสระผู้ใหญ่ขนาด 14 คูณ 6 เมตร ลึก 1.2 เมตรนะครับ และก็แบ่งเป็นตัวสระเด็กให้อีกด้วยนะครับ ตัวห้องออกกำลังกายหรือฟิตเนสนะครับ มีขนาด 35 ตารางเมตรนะครับ ใช้เครื่องออกกำลังกายประมาณ 8 เครื่อง แล้วก็มีห้องโยคะ นอกจากนั้นนะครับ ทุกวันนี้คนต้อง work from home กันมากขึ้นนะครับ ก็มีการเพิ่มตัวฟังก์ชัน co-working space เข้าไปด้วย ตัวรูปแบบความปลอดภัยนะครับ มีการติดตั้งระบบ CCTV นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว main gate ข้างหน้านะครับ แล้วก็ภายในโครงการนะครับ รั้วรอบโครงการสูง 3 เมตรนะครับ ตัวถนนโครงการนะครับกว้าง 12 เมตร และก็ถนนภายในกว้าง 8.5 เมตรนะครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของตัวโครงการบ้านอุ่น บางนากม 26 นะครับ เป็นโครงการที่ตั้งอยู่บริเวณชานเมืองนะครับ ใกล้กับถนนบางนาตราดตรงบริเวณกม 26 นะครับ เหมาะกับคนที่ทำงานบริเวณพื้นที่บางนาแถวนั้นนะครับ แล้วก็ตัวโครงการเนี่ยมีการดีไซน์ออกแบบที่มาในสไตล์ Earth Tone นะครับ แล้วก็ดู minimal design นะครับ ดูเรียบง่าย ดูลงตัว แล้วก็ดูสบายตานะครับ แบ่งฟังก์ชันออกมาทั้ง 3 type เนี่ยดูเรียบง่ายนะครับ ซึ่งตัว facade เนี่ยเป็นเอกลักษณ์เด่นของตัวโครงการนี้เลยก็ว่าได้นะครับ โครงการนี้เปิดมาได้สดๆร้อนๆนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถไปเข้าดูตัวโครงการบ้านอุ่นกม 26 ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นทั้งหมดของตัวโครงการ ถ้าชอบข้อมูลรายละเอียดนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ